ยิงมันยายยิงมัน
แต่ยังบ่เห็นเลย
ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนบ่มีปืน
บ่มีบ่มีนี่บ่
ขอปืนแน่ นี่นี่มันอยู่บ้านเมืองข้างหน้านี่เมืองข้างหน้านี่หลังนี่หลังนี่
เจ้าคือสิมา
อืม
Watch out!
ข้าววิ่ง
บักนี่อยู่เทิงนี่บักนี่อยู่เทิงนี่
Marked a location.
จักยิงตัวเหลือตัวหนึง
ทางไหนทางไหน
นี่เบอร์สี่มาเอามันมาเอามัน
ว่าผมไปยิงไปแล้ว
โอ้ skin ปืนเราโหดว่ะ skin ปืนเราโหดว่ะยายเจ้าเจ้ายิงอาศัยยิงถล่มดิยายเจ้า
แม่นยิงให้มันยาน
เจ้าคือลากคักลากเนี่ยเนี่ยลากซะก่อยตกใจเบิด
เอาเอาก็ต้องยิง
โอ้มันใจว่ามันอย่าเอาเลยว่ะ
ยิงโคเหม็นก่อนยิงจนกระสุนเบิด
คือบ่มีกระเป๋าวะ
หมดแล้วครับหมดแล้ว
ซ้ำ
จ่านะ
เป็นได
น่าใจอีกแล้ว
สองตัวเนี่ยเหรอ
เฮ้ย
บอสบอสบอสโอ้ย
แต่แล้วเห็นยิงกันทวนๆก็อยากยิงน้ำเนาะ
โอ้หลายโพดครับ
Marked an enemy's death crate.
หลายกว่าถั่ววัดโอ้
แม่นบ่
หลายกว่าถั่วอยู่วัด
เอ้าไปได้ก่อสามหมวกสามมาตั้งแต่ตอนไหนวะ
สิน
เฮ้ย
เล่นแต่มือดีวะ
นี่ยัง
เล่นโหมดเย็นแต่มือเล่นดี
เกมนี้สิกินไก่เอาดีๆนะยมทูตกินไก่นะบ่แม่นเป็นไก่
บอกข่อยหยังบอกมูลไอ้แฮกเกอร์แล้วข่อยอะ
เอาอย่างพวกหลัง เฮ้ย ผมลุยแล้ว
Watch out!
อะไรนะ เดี๋ยวรอก่อน
มีคนมา มีคน
เขาบอกว่ารวบรวมเป็นชุดว่างั้น แต่ผมทำไว้แล้วแหละ
มันลงไปบ้านเขียวนะ
บ้านเขียวใส่ยาย ประมาณเนี่ย
มาแล้วในแผนที่
โอ้
มาเอาคืน มันสิมาเอาคืน
โอ๊ย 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 มันจอบ มันจอบอยู่ มันจอบ มันฮู้อยู่ว่าในนี้มีคน
เฮ้ย
ตายซะ จะสินเจ้า
อยู่เสานี่ อยู่เสานี่
Marked a location.
มันติดต้นไม้ไหม นอก นอก เออ สามเลย
Help!
โอ้ย หมู่มาหา
Watch out!
สองตัว
Help!
มึงว่ากูบ่โหดติ เอ้า ข้างหลังคุณ
Watch out!
หลังเข้า เบอร์ 1 ยิง
เออ มาแตะแน่ มาแตะแน่ สิเป็นกองแล้ว สิเป็นกองแล้ว
มันแตกไปสามแล้ว
ย่ำมันก่อนนี่ บักนี่
Marked a location.
ย่ำมันก่อน ย่ำมันก่อนนี่
เดี๋ยว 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 ปล่อยมันก่อน ปล่อยมันก่อน เบอร์ 4 หมดยัง
โอเค โอ้โห หน้ามืดแล้วตะกี้นี่
Thank you.
เล่นกับกี้มันมาผู้เดียว
เจ้าตั๋วข่อยอีกแล้วเจ้าใหญ่ เมื่อคืนนี้เจ้าตั๋วข่อย เจ้าล่อผมไปถืกยิงเจ้า
ขอบคุณครับ Thank you. ที่เอาของมาให้ ว่าไง เอ้ย จะกินเก็บเดี๋ยวนะเจ้าเนาะ เดี๋ยวเคล็ดมันนะเจ้า โอ้
สกิลโจกโหดคือกันเด้อ เอ้า
เอ้า
เอามัน ถ้าโจกจะปืนเขาดึกระเบิดมาให้เด้อ
ปากอันที่ยิงหลวง
ป๊อด มันยิงก่อสามข่อยพังหมดเลยวะ
ตีเก่า
บ่ดีครับ เดี๋ยวไปเอาเกราะก่อน มันคือมาไวเถอะวะ
บ่แม่นตีเก่า
นี่ไง
โอ้โห เฮีย กูสาเปลี่ยนเรดดอท มีระเบิดควันมาเพื่อน
มากแน่ มากแน่
ในบ้าน ในบ้าน
Marked a location. Marked a location.
โอ้ย
คานมา คานมา
เดี๋ยว เดี๋ยว คุ้มกันนะ สิลงไป บ่มีระเบิด
ล็อกอยู่ ล็อกอยู่ ล็อกอยู่
คานไปใส่ระเบิด
เอากูจะน็อก มันมีอีกตัวหนึ่งบอกว่ามันมาจะใส่ว่าตัวนี้วะ
Thank you.
โอ้ยบอทก็ได้
Marked a location.
ใช่ไหม
Don't give up.
ไม่มีอะไร
Your teammates can still recall you.
ไม่มีอะไร
ผมว่าไม่ได้น็อก
โอ้ย
Marked a location.
ล็อกนี่ไงนึกว่ามันอยู่นี่ไง
มันดักเราอยู่แป๊บนึงนะ
เอารถไปย่ำมันรถยังล่ะ ใส่ละรถอ่ะ
เฮ้ย
เชิงบ้านหรือเปล่าวะ
มี บ้านชุบ
ยายมันอยู่ใส่ยาย
บ้านชุบ
ว่าก่อนนะครับไปไป ไปขอกำลังดำน้ำขึ้นไป
ไปแล้ว โอ้ยนิดเดียวนิดเดียว นิดเดียวฉันก็แอะแอะ
ตายเลยเฮ้ย ซุบได้ซุบได้
มันตายเลยดิ
ตายแล้วขอยิงตายแล้ว
โอ๊ย
I need consumables.
sorry sorry เดี๋ยว กลับไปหมอง
ซุมอื่นมาอยู่บนนี้
I'm recalling a teammate. Thanks.
มันคือสิเก๋าขนาดแท้
<laughs> ปากเปลี่ยนอะไรน้อย
นี่ก็ไปนี่
Marked an enemy's death crate.
ไป
ในบรรดาคุณมาเอาเด้ออยู่ข้างบนเนี่ย
เพื่อนเก็บของเด้ออย่ามา
มีสุคูณ มีสุคูณเอารถ
พร้อมไปพี่น้อง
นี่เต็มเลยนี่
I got supplies.
แตกกระจุยกระจาย
เข้าเมืองติเอาสิเข้าเมืองหรือไหนเล่นขอบบนครับ
ขอบกันหน่อยขอบกัน
อะไรอะ โอ้ขอบคุณครับ ปฏิทิน
เหลือจักตัววะเหลือแปดตัว
11 ย้ายเจ็ดน้ำไปเอ้ยให้ย้าย7นาทีไปก็ได้ดอกคนเดียวก็เอาอยู่เท่านี้
เขาโซนก็ไป
หมายถึงว่ามันเอาฉันอยู่
เอ๊ะมันอยู่ใส่วะ
ระวังเด้อ
ระบงระเบิดก็ไปเก็บมาเลยเดี๋ยวนี้ อืม หัวตัวไหนช่วง ช่วง ไอหัวตัวไหนครับ อืม มาจากไหนอ่ะ มีนะสอง
เอาวงเราอยู่วงเราอยู่
มีนะ28อ่ะ
คือนอนแบบสง่า
เหลือสามตัวแล้วนี่ยาย
สามตัวโอ้ยสามตัวแล่นไปเลยซะแล่นให้มันขาดซะ
โอ้ย บ่เห็นหนึ่งรุมสี่บ่ จื่อบ่ได้ติเมื่อคืนนี่คือจั่งหนึ่งรุมสี่พู้น
ข้างหลังข้างหลังเข้าหลังเข้าไปบอก
นี่คือหลอกลวงกันอยู่ไส
ว่ามันอยู่บ้านวะ
มึงบ่มีเชิดสิงโตแล้วเด้อเว้ย ในเมืองเฮ้ย
ฉันเอง
เฮ้ยตกใจเบิด
แต่มันมีอยู่อันเดียวระเบิดก็เลยถิ่มไปซะ
ว่า
บ่เคยสบายใจเลยว่ะ
อยู่ไสวะ เออกระสุนเก็บ
เหลือสองตัวแล้วนี่มันไปยิงกันอยู่ไสนี่
ในเมือง
กระสุนเก็บมาตั้ง300 400บ่ได้ใช้เลย อ้อมเด้อไปสิอ้อมขอบวงเด้อเด้อ
โอ้ยพุ่นพุ่นพุ่นอยู่รถพุ่นพี่
ถ้าเบิ่ง
Marked a location.
พี่พี่อยู่ทางพี่อยู่ทางพี่ มันขึ้นเนินแล้วมันขึ้นเนินแล้วมันที่ขึ้นมานี่แหละ
Marked a location.
สองตัวแม่นบ่
เป็นตัวเดียวนะ
เนาะ ถ้าเบิ่งพี่กัดข่อยตาย เอาอ้อมันอยู่พี่มันอยู่พี่
Watch out!
อือฮึเหลือตัวเดียวซ้ำ
อยู่ใกล้ กันที่นี่หมู่มันหมู่มัน
Watch out!
แล่นแล้ว อืม
ตายซ้ำ
เก๊ๆลง
อี ศพมัน
มันอัปเดตด้วย
ก็ส่งอะไรนะพ่อใหญ่เดชน่ะ